บางทีไปปล่อยเต่าเนี่ยเต่ามันมีทั้งเต่าบกกับเต่า
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
น้ำ
อือฮึ
บางคนไปซื้อเต่าบกไปปล่อยในน้ำ
ไม่รู้อีก
อืม
ก็ตายเหมือนกัน
ใช่และแต่ละพื้นที่จะมีป้ายประกาศไว้ด้วยลองอ่านดูแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับอ้าวช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งแล้วช่วงหน้าพามาดูปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านกันอีกแล้วเขาบอกว่าโอ้โหทั้งเคาะทั้งพ่นสีทั้งเจียเหล็กทั้งวันทั้งคืนแล้วจะอยู่บ้านกันยังไงถ้าเจอเพื่อนบ้านสภาพแบบนี้วันนี้เพื่อนบ้าน
นะคะ
3-4 หลังนะรวมตัวกันไปประท้วงเลยบอกไม่ไหวแล้วเจอสภาพแบบนี้พักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ฮะ
ใหม่แมคโครโปร turn โปรทั้งประเทศ สั่งอย่างโปร เลือกเวลาส่งได้ตามใจ ขายอย่างโปร เปิดร้านขายของออนไลน์เพิ่มลูกค้าให้ธุรกิจคุณ คุ้มอย่างโปร รับ point ทุกการใช้จ่าย โหลดเลยแมคโครโปร สั่งขายคุ้มโปรในแอปเดียว
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า 369 และสารอาหารอื่นรวม 18 ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice 3 in 1
รอบนี้ดีเลย
แต่ว่าผมขออีกทีครับ
พัฒนาไม่หยุดให้ดีถึงดีที่สุดเพื่อคุณ Mitsubishi Electric.
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่ Centrum Silver 50 Plus สูตรเพื่อวัย 50 ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน B1 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ Centrum Silver 50 Plus
มากินไอติมกันใหม่วอลโอวัลติน Dark Choc Crunchy dark choc มาเข้มเข้มสนุกแบบเข้มข้น dark choc รสเข้มข้นไหวหมอหอมละมุน และ crunchy ใหม่กรุบกรอบเคี้ยวสนุกใหม่วอลโอวัลติน Dark Choc Crunchy
ลองเลยคอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำ ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
ส่งยัง bad sad ยังเทสโต้พริกจักรพรรดิ limited เผ็ดกว่าเดิมจากเทสโต้มันเผ็ดอร่อยพริกจริง เผ็ดฝังลิ้น ลองเด็ด เทสโต้พริกจักรพรรดิ limited มันจัดพริกชัด
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี PHP มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A+ ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A+ Gentle Care
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
แม่กลับมาแล้ว
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว Smart Heart Pouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร Smart Heart Pouch
M150 10 10 10 10 สูตรน้ำผึ้ง10 บาท 10 10 10 10 ขวดใหญ่ 10 บาท ใหม่ M150
สูตรน้ำผึ้งถูกใจ
150 มิลลิลิตร 10 บาทเท่านั้น
ลองเลยคอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำ ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ฉลองตำนานความแกร่งระดับแชมป์ตัวจริง ออกรถมิตซูบิชิไตรตันวันนี้ ขับฟรี 90 วัน และฟรีค่าตกแต่ง 30,000 บาท แต่งหล่อได้ใช้งานดี ถึง 31 มีนาคมนี้มิตซูบิชิไตรตันคันแกร่งต้องลอง
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายใน1 นาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
ใหม่ไดกิน Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
โออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่น 3 เซต 15 ดีไซน์ ดื่มและส่งรหัสโออิชิลุ้นทริปญี่ปุ่น พร้อมกองทัพรถ รวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท วันนี้ถึง 30 พฤษภาคม 2566 กอหมูกอหมูใหม่กลิ่นผลไม้รวม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-00 เขียวนาน โตไว ใบตั้ง เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน ชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาครับคุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านดียิ่งกว่าถูกหวยซะอีกแล้วปรากฏว่าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้โอ้โหหัวจะปวดที่ปลวกแดงนะฮะในพื้นที่จังหวัดระยองเขาบอกว่าข้างๆบ้านเนี่ยเขาเหมือนกับทำเป็นอู่สีอู่ซ่อมรถเคาะพ่นสีเจียเหล็กแล้วทำทั้งวันทั้งคืนลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดคือมันบันทึกเสียงไว้ได้แล้วลองฟังดูนะฮะมันจะจี๊ดเข้าไปในสมองขนาดไหน
ค่ะ แล้วนะคะส่วนลูกสาวที่ไปแฉเรื่องของแม่เห็นแม่บอกไล่ออกจากบ้านและอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว จบแบบนี้เอาประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมคะพักชมข่าวในพระสำนักสักครู่ช่วงหน้ากลับมามีอีกหลายเหตุการณ์ค่ะ
ครับ